ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ นี่เอมมี่เอง วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าการตามหาแพนด้า 174 ตัวนั่นเอง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วล่ะก็ไปเล่นกันเลยดีกว่าจ้า ไปกันเลย วันนี้เราจะมาตามหาแพนด้ากันต่อจากคราวที่แล้ว เราได้ตามหาแพนด้าไปทั้งหมด 55 ตัวนั่นเอง มาเราจะตามหาตรงไหนกันต่อดีล่ะ เราจะต้อง ตรงไหนดีล่ะ ตรงนี้ก็น่าจะยากเกินไป เราจะเอาแบบว่าง่ายๆง่ายๆ ตรงนี้ขึ้นได้ไหมอะขึ้นไม่ได้ โอเค ขึ้นไม่ได้ก็ขึ้นไม่ได้ ถังขยะ อึบ ตกไม่ได้อีก โอเค คีย์บอร์ดเอมมี่เป็นอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ท่อระบายน้ำนี้ เราไม่น่าลงไปได้นะ หรือว่าเราเคยลงกันไปแล้ว เอาเอมมี่จำไม่ได้แล้วว่ะ เอาล่ะ โดดขึ้นไปเลยนะ โอเค เราโดดขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ชึบ นี่ด่านนี้ง่ายๆ เอาตกจนได้ โอ้โห ไม่น่าพูดมาก พูดมากเกินไป พูดมากเกินตัว นั่นแหละถูกต้อง มา เรามากระโดดกันต่อดีกว่า ห้ามพูดมากเลยค่ะอึบ เงียบไว้ เงียบไว้ อึบ ฮึบ นี่แล้ว นี่ แพนด้า น้องแพนด้า เอ้ย เดี๋ยวเราเก็บไปแล้วเหรอเนี่ยฮะ เราเก็บไปแล้วเหรอ เอ้ย แต่ว่ามันเก็บได้นะ ดูดิ อะไรสักอย่างแพนด้าตัวยักษ์อะมาอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ย เอมมี่สังเกตเห็นตั้งนานแล้ว แต่ว่าก็ในที่สุดก็หาทางขึ้นเจอสักทีอะเนอะ ตรงนี้เราก็น่าจะเอาแพนด้ากระจกตรงนั้นไปแล้วเนอะ แล้วก็ใครส่อง เดี๋ยวเดี๋ยว กล้องส่องเขาส่องไปที่ออฟฟิศทางซ้าย อ๋อ ที่เรากระโดดหน้าต่างตรงนั้นก็คือเราจะต้องขึ้นออฟฟิศเลยนะ เอ้ย เดี๋ยวนะ เราเข้ามาในนี้แล้วก็เจอนี่เลย อู้ด็อกเตอร์ใช่ไหมด็อกเตอร์น่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ โอเค แพนด้านักวิทยาศาสตร์นั่นเอง โอเค เจอแล้ว แล้วก็ เอ้ย ตกใจหมดเลยนึกว่าใครเข้ามา โอ้เพื่อนนี่เอง โอเค น่าจะเป็นเพื่อน ตรงนี้เข้าไม่ได้ โอเค เข้าไม่ได้ก็เข้าไม่ได้ แล้วตรงนี้ อู้ไอศครีม ไอศครีม แล้วก็อันนี้ เฮ้ย นี่ไง บริการแพนด้าใช่ไหม แล้วเราเข้าไม่ได้อ่ะ เขาบอกว่าอะไร VIP เท่านั้นที่จะเข้าได้ เอ้า เอมมี่ไม่ใช่ VIP เหรอ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้มี free candy เฮ้ย นี่ไงระดับ common โอเค แล้วก็เกาะตรงนู้นจะต้องใช้เรือไป ส่วนตรงนี้เราเก็บแพนด้าสีส้มไปแล้ว เฮ้ย นี่ไง แพนด้าที่น่าเศร้ามากๆเลย มากๆ ไม่ค่อยเศร้าเท่าไหร่นะ แต่ว่าเอมมี่จะต้องเข้าไปในนี่ไซโล โอ้โห น่ากลัวนะเนี่ยฮะ ไป เข้าไป ฮึบ เฮ้ย blue panda เจอแล้ว เจอแล้ว ในที่สุดเราก็เจอสักที เอาล่ะ ต่อไปเราก็ขึ้นไปเลย เราจะต้องหาแพนด้าตัวต่อไปต่อเนอะ เอ้า นี่ 61 ตัวแล้วเหรอ ข้างบนมันมีหมูอยู่ เป็น pig pig panda ใช่ไหม โอเค น่าจะเป็น pig pig panda โอเค แล้วก็ตรงนี้ นี่เราได้อันนี้ไปแล้วข่าวแพนด้า ต่อไปอันนี้ป่าลึกลับเราก็น่าจะได้แพนด้าไปครบแล้วแหละน่าจะนะน่าจะ แต่ว่าเอมมี่ยังหาลูกแก้วไม่ครบเลยอะลูกแก้วที่เปิดอะถ้าเพื่อนๆรู้แล้วก็ว่าลูกแก้วที่เปิดในป่าลึกลับอันเนี้ยมันอยู่ที่ไหนบอกเอมมี่ด้วยนะเอมมี่อยากเห็นแพนด้าตรงนี้อ๋อนี่ไง อะไรนะแพนด้าผิวสีแพนด้าผิวสีส้มที่นอนอาบแดดอยู่ตรงนู้นเอ้ย มันเป็นมหาสมุทรอะ ดูดิไปเราขึ้นเกาะลอยฟ้าเอ้ยไม่ใช่ดิเรือลอยฟ้านี่ไงเรามาถึงมหาสมุทรที่ลอยฟ้าอยู่แล้วแล้วก็ข้างในมันมีฉลามด้วยอะดูดิน่ากลัวน่ากลัวโอ้ไปทุกคนไปไปไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสังเกตว่าพอเข้ามาแล้วมันมืดอะ เอ้ยหรือว่าเอมมี่จะต้องเชิดหน้าไว้นี่เชิดกล้องเอาไว้ชึบนี่ เร็วหวังว่าเราจะไม่โอ้โห แสงมันแบบโอ้โหดับศูนย์เลยแล้วก็สาหร่ายทะเลเราไม่กินหรอกนะปะการังโอ้ถ่ายได้เลยนะเนี่ยดูสิปะการังตรงนี้อะไรอ่ะ คืออะไรไม่รู้ ไหนอ่ะฮึบ ฮึบ ฮึบแต่เมื่อกี้ใครกดเอาไว้นั่นน่ะเหยียบตรงนี้ ตรงนี้เหรออ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ อุ้ยหาไม่เจอตรงนี้นะฮะตรงนี้ใช่ไหมฮึบ โดดอึบ อ้ายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กดไม่ได้ฮึบ โอ้ยงั้นเอมมี่ขอไปสำรวจเรือดำน้ำอันนี้ก่อนนะเรือดำน้ำของใครเดี๋ยวฮะเพื่อนๆถ้าพูดถึงเรือดำน้ำแจ็คสเปโร่หรือเปล่าฮะ ไม่ใช่แจ็คสเปโร่มันแบบเป็นเรือโจรสลัดเลยแล้วก็นี่1ให้เรากดตัวเลขเหรอ2 3น่าจะเรียงให้ถูกต้องนะ4เลข4อยู่ไหนเอ่ย4 5แล้วก็6 6อยู่ไหนเอ่ย6 6 7 8ได้แล้วเอ้ยทางอะไรอะนั่นคืออะไรอะคนที่ขับเรือดำน้ำอันนี้เหรอ นี่อะไรสักอย่าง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 นี่แหละโอเคแต่ว่าเราก็เจอเขาแล้วแหละอ่านว่าอะไรไม่รู้แล้วก็ตรงนี้ปีนขึ้นไปแล้วว่าเป็นเรือดำน้ำที่ใหญ่โตอืออ่ามากเลยนะเนี่ยดูสิมันใหญ่กว่าแพนด้าตัวปกตินะเนี่ยดูซิฮะมันช่างใหญ่โตอู่อ่ามากแล้วก็ตรงนี้มีแพนด้า อู้ โอเคอู้จบแล้วนี่ไง อะไรสักอย่างแพนด้าจมน้ำอยู่ไม่มีออกซิเจนให้หายใจโอเค แล้วก็ข้างบนเต็มไปด้วยปลา นี่ไงเราจะต้องขึ้นไปบนนี้ใช่ไหมนี่ไงแมงกะพรุนเป็นแพนด้าแมงกะพรุนใช่ไหมนึบอึบยังไม่ได้นี่ไง jellyfish แพนด้า นี่ได้แล้วได้แล้วแล้วก็ข้างบนเราจะขึ้นไปยังไงดีเนี่ยฮะ ขึ้นไปยังไงดี ฮึบเราขอขี่มังกะพรุนแล้วก็ขึ้นไปบนนั้นได้ไหมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่มังกะพรุนแมลงกะพรุนแมงกะพรุนใช่ไหมเนี่ยแมงหรือมังไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้โอเคไม่รู้สักอย่างเลยแล้วก็ ตรงนี้เราก็ขึ้นไปปราสาทบนนั้นไม่ได้ล่ะว่าแต่ปราสาทนี้มันมีไว้ทำอะไรเนี่ย เกือบแล้วแต่ทำไม่ได้มาเรามากดรหัสกันอึบได้ไหมได้ยัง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 อึบ ฮะ ชึบ เราจะต้องกระโดดขึ้นไปให้ได้เลยฮึบนี่ อันนี้ใช่เปล่าอ่ะอันนี้ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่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  โอ้ยใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เอมมี่จะต้องทำให้ได้เซ่ เอาล่ะตอนนี้เอมมี่เปิดได้แล้วรหัสอะไรก็ไม่รู้เอมมี่จำไม่ได้แล้วแต่ว่าเราก็เปิดได้แล้วโอเค เราจะต้องเปิด โอเคเราเปิดเรียบร้อยแล้วโอเคเราเปิดได้ตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าเอมมี่อ่ะขอให้ทุกคนดูแค่รหัสก่อนนะแล้วก็นี่อะไรอ่ะกษัตริย์ไทตันอ๋อนี่ไงกษัตริย์ไทตันนี่เป็นพ่อของเอเรียลนั่นเองแอเรียลอ๋อโอเคเป็นพ่อของแอเรียลเอ้ยเดี๋ยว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 ไม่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  นี่เราติดอยู่ในนี้เหรอเนี่ยฮะ โอ้ แย่จังเลยนะเนี่ยฮะทำไมกันทำไมกันทำไมกันเราจะออกไปได้ยังไงอะทุกคนบอกเอมมี่ทีออกไปได้ยังไงโดยไม่ต้องกดกลับไปเริ่มใหม่อะเอมมี่ขี้เกียจเดินแล้วว่าเฮ้ยแต่ว่าเอมมี่อะก็เหนื่อยมากแล้วหิวข้าวอ่ะหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวจะทำยังไงดี โอ้ยหิวข้าวหิวหิวเฮ้ยเอมมี่อะอุตส่าห์สั่งข้าวผัดไว้นะแต่ว่าเอมมี่อะอยากกินราเมงมากกว่า อร่อยอร่อยมากอร่อยมากขออีกชามหนึ่งขออีกหลายชามเลย อร่อยอร่อยอร่อยอ้ำยำยำเอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่เรา มาโผล่อยู่ที่ไหนอะ ที่นี่ ที่นั่นมันที่ไหน ที่นั่นมันที่ไหนที่นี่คือที่ไหนนี่อะไรอะ นี่คือสัญลักษณ์รูปโคโรฮะ โอเคเอมมี่เคยดูเรื่องนารูโตะมาก่อนได้ตกแต่ว่านินจาโคโรฮะเนี่ยเขาจะต้องมีที่คาดหน้าผากมันดีกว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเอมมี่อ่ะก็เหนื่อยมากแล้วอ่ะเอาล่ะก็เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคนสนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เอมมี่ด้วยนะสำหรับวันนี้เอมมี่คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วแหละบายจ้าบ๊ายบาย